Amagami Ham Ham ค่ะ
อืม
ชื่อน่ารักไหมคะ
น่ารัก
<laughs> หุ่นยนต์แมวแทะนิ้วแก้เครียดค่ะ
ฟังชื่อน่ากินมากกว่านะมันไม่น่าจะมาแทะนิ้ว
เอออันนี้นะ <laughs> เป็นนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นนะคะที่เขามีการคิดค้นในตัวหุ่นยนต์แมว
อ่า
เพราะว่าถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ได้ยินมานานมากๆนะคะว่าถ้าพูดถึงเรื่องความเครียดเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนี่คือมาอันดับต้นๆเลย
ครับ
นะคะเขาก็เลยคิดค้นนวัตกรรมหุ่นยนต์แมวนะคะตัว Amagami Ham Ham ค่ะเป็นแมวแบบหุ่นยนต์แมวแทะนิ้วแก้เครียดทีนี้ต้องถามก่อนว่าถ้าสมมุติว่าที่ญี่ปุ่นเขาคิดค้นนวัตกรรมนะคะแก้เครียดด้วยหุ่นยนต์แมวทีเต้เอาอาจารย์เป็นหลักก่อน
ให้ผมไปแทะเหรอหรือว่าอะไร
<laughs> อาจารย์ อาจารย์เป็นแบบให้เต้ก่อนนะคะ
อ่าครับ
อาจารย์ถ้ามีวิธีการแก้เครียดสำหรับอาจารย์นะคะอาจารย์จะแบบแก้เครียดยังไง หรือว่ามีวิธีทำยังไงให้ตัวเองแบบหายเครียดคะ
ก็ต้องเป็นช่วงอายุนะตอนนี้ผมไม่ค่อยเครียดแล้วผมเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับ
อ๋อไม่ค่อยเครียดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ต้องมีบ้างสักนิดนึงค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบดูลมหายใจอะไรเงี้ยครับอายุมันถึงแล้วถึงวัยแล้วอาจจะไม่ได้เครียดขนาดนั้น
อ๋อ
ก็ถ้าอย่างอื่นก็จะเป็นไป เล่นดนตรีไปเล่นออกกำลังกายอะไรเงี้ยผมก็จะมีเล่นโรลเลอร์เบลด
อืม ถ้าออกกำลังกายเล่นดนตรีอันเนี้ยเต้ก็เข้าใจว่ามันแก้เครียดได้แต่เต้ก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมหุ่นยนต์แมวที่มาแทะนิ้วเราเนี่ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
ทำไมเราถึงหายเครียดได้คะ
จริงๆ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นความเพลินมากกว่า
อื
มันเหมือนว่าเรา
ม
จะว่าไปแล้วก็คือสิ่งที่เรากำลังจดจ่ออยู่ในเรื่องเนี้ย
ค่ะ
มันถูกดึงความสนใจไป แล้วก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดไอ้หุ่นของบริษัทเนี้ยครับมันจะมี pattern ในการกัดเนี่ยไม่เหมือนกัน เหมือนแบบว่าเวลาเราทำอะไรแล้วชินสมมติเราจับวางของอยู่เงี้ยครับมันก็ชิน
ค่ะ อ่า
สมมติเราบอกว่าเราเปลี่ยน pattern ให้มันกัดใหม่พอมันกัดเปลี่ยนวิธีเราก็จะไปมองมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อจุดเหมือนดึงดูดความสนใจจากเราจากที่เราแบบอาจจะทำงานเครียดๆอยู่หน้าจอพอแมวแบบมาแทะเนี่ยเอาเราก็หันไปละเราก็แบบตรงนี้เราจะไม่โฟกัสแล้วใช่ไหมคะประมาณนี้
ใช่ อ่า อ่า ใช่ครับเหมือนเครียดๆเนี่ยว่าอาจารย์ให้การบ้านยากเกินไปไม่รู้ทำอะไรดี
อ๋อ
<laughs> ถ้าเป็นเด็กธรรมดาก็อาจจะไม่มีหุ่นตัวนี้ก็ไปหน้าบ้านมีนะมีแบบ <laughs> นักศึกษาเล่นกับหมาแล้วให้หมาแทะนิ้วเล่นอะไรเงี้ยแบบทำทำไมเครียดค่ะเครียดกับใครอาจารย์มั้งคะอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
<laughs> แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับความเพลินๆแต่ว่าหลักๆผมว่ามันน่าจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจกับสิ่งที่เราเหมือนเครียดมาทั้งวันมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ย้อนกลับไปครับพอดีเมื่อกี้โปเต้ถามอะเพราะว่ามัน
อืม
มันคงไม่ใช่ทุกคนน่ะ
ใช่แต่ก็ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นกับทุกคน
ผมโตมาก็จิตใจผมอาจจะไม่ได้ผิดปกติขนาดจะต้องให้อะไรมาแทะแล้วหายเครียดเนาะแต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบหรือเป็นวัฒนธรรมของเขาเช่นสัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่รู้มา
ค่ะ
ในแต่ละประเทศมันก็จะทำไม่เหมือนกัน มันจะมีแบบอะไรที่ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างของในอเมริกาเนี่ยครับก็จะมีอยู่
ค่ะ
2-3 วิธีที่เป็นเหมือนสตาร์ทอัพที่เขาทำวิธีการในการหาแนวทางในการแก้เครียด มีบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท
ค่ะ
Thync THYNC อันนี้ที่น่าสนใจเพราะว่าคนที่ทำอะครับแกเรียนปริญญาเอกด้าน neuroscience แล้วแกก็ทำงานวิจัยตีพิมพ์อะไรว่าคนเครียดเกิดจากอะไร แล้วแกก็ไปเจอว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
วิธีการหนึ่งที่สามารถแก้เครียดได้ก็คือ ไปกระตุ้น โดยใช้ไฟฟ้าแบบเบาๆ ไปยังเส้นประสาท
ใช้ไฟฟ้าเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเสียบปลั๊กแล้วไปจี้คอไม่ใช่ครับ
<laughs> เหมือนไฟช็อตเลยค่ะ
อันนี้วิธีการของเขาเขาจะติดเป็นเหมือนเป็นแพชกลมๆมาเล็กๆ ไว้ตรงบริเวณท้ายทอย
อ่า
แต่ตัวเนี้ยมันก็จะไปวัดคลื่นสมองเรา
เหมือน เวลาที่เราไปโรงพยาบาลนะคะแบบอะอย่างเต้ก็จะมีการแบบผ่าตัดมาผ่านการผ่าตัดมาอย่างแบบเวลาเขาจะแบบ วางยาสลบอะไรเงี้ยมันจะมีแบบแผ่นมาแปะตามจุดแบบมันมีสายไฟประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
มันไม่ได้มีตัวสายไฟเข้าไปติดครับ จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นตัวแพทที่มีแบตเตอรี่เล็กๆ
อ๋อ
ติดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อน พอดีเมื่อกี้อาจจะ พูดในต่างประเทศแต่ในเมืองไทยเองก็มี
ค่ะ
เดี๋ยวโปรโมทเขาซะหน่อยนะครับ ก็เป็นคณะวิศวะ Bioengineering ของที่มหิดล
อ๋อ
ก็จะมีอาจารย์ที่เขา ใช้ในเรื่องของการวัดคลื่นสมอง
ค่ะ
แล้วก็เอาคลื่นสมองเนี่ยมาตีความแปลงว่าวันนี้สมองอยากสั่งการ อะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคนที่เขา เป็นอัมพาตไม่มีแรงแขน
ค่ะ
อาจารย์แกก็จะแปลงคลื่นสมองตรงนี้มาสั่งการ แล้วก็ให้ตัวรถเข็นเนี่ยสามารถที่จะขยับซ้ายขวาหน้าหลังเดินไปหน้าไปหลังได้
อ๋อสำหรับสมมุติว่าอ่าเต้ยกตัวอย่างก่อน
ครับผม
<laughs> สมมติถ้าเต้นะคะอ่ะอย่างแบบขาข้างนี้ไม่มีแรง
อืม
แล้วคือเครื่องที่เป็นนวัตกรรมอันเนี้ยค่ะเขาก็จะมีการตั้งค่านู่นนี่นั่น
จริงๆมันเป็นการอ่านคลื่นสมองครับเพราะว่าสมองมันสั่งการอยู่แล้วโดยตัวของมันเอง เช่นเราบอกว่าเราจะพูดอย่างเงี้ยสมองมันต้องสั่งก่อน
ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเราทำเป็นกิจกรรมที่มันชินเราเลยไม่ได้สังเกตมัน การที่เราจะขยับก้าวยกมืออะไรอย่างเงี้ยครับสมองมันเป็นตัวสั่งการอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคลื่นสมองเนี่ยครับมันก็จะมีตัวที่มันส่งเป็นตัวคลื่นไฟฟ้าออกมา เราสามารถที่จะไปจับไอ้ตัวคลื่นตรงนี้ได้
อ๋อ
แล้วก็เอามาดูซิว่าไอ้คลื่นสมองตรงนี้มันกำลังสั่งการอะไรให้กับร่างกายทำอยู่ แล้วเขาก็เอาแปลงตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นคำสั่ง แล้วเอาคำสั่งตรงนี้ไปใช้กับเรื่องของตัวเนี่ยการเคลื่อนรถการเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
การขยับ
อ๋อ
แต่พอเป็นของตัวที่เราพูดกันถึงความเครียดเมื่อกี้
ค่ะ
ลักษณะก็จะเป็นพูดว่าไงดีใช้พื้นฐานแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาแปลงมุมตรงนี้ให้มันเปลี่ยนไปมาเป็นในลักษณะของการที่บอกว่าพอรู้ว่าคลื่นสมองมันมีความเครียดเขาก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าเบาๆออกมาเพื่อไปปรับคลื่นสมองให้มันหายเครียด
อ๋อคือตัวเนี้ยเน้นในเรื่องของความเครียดเลยใช่ไหมคะหรือว่ามันก็อาจจะมีการใช้งานในรูปแบบอื่นๆก็ได้
ใช่ครับอันนี้เน้นในเรื่องของตัวความเครียด ของที่เล่าให้ฟังสตาร์ทอัพเมื่อกี้คือเน้นความเครียดแต่ว่าท่านอย่างอื่นจริงๆของคนไทยที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทำวิจัยในจีนก็มีครับอย่างสมมุติเราเรียนในห้องแล้วเราจะหลับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จับได้มันเป็นเขาเรียกว่า drowsiness level คือจังหวะเหมือนเราที่เรากำลังจะหลับเงี้ย มันก็จะส่งคลื่นออกมาติดกับหัวเราเงี้ยครับเป็นตัวแบบเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งแล้วมันก็ถ้าเกิดจะหลับมันก็สั่นด้วยนะมันก็ทำให้เราตื่นขึ้นมา
นี่คือติดกับเราเหรอคะ feel เหมือนไฟช็อตไหมคะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นถึงขนาดมันแค่สั่นเบาๆใช่
<laughs> แบบปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เราก็ตื่นขึ้นมาเลย
ก็ถ้าย้อนกลับไปก็คือถ้าความเครียดทุกอย่างมันอยู่ที่สมอง
ค่ะ
การที่เราไป ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นทำความเข้าใจแล้วก็ไปแก้ณจุดเกิดเหตุก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยแต่ว่าใช่ครับแอปพลิเคชันมีเยอะแยะเลยมีเต็มไปหมดเลย
เหมือนจะเยอะเหมือนกันค่ะพอมาฟังหลายๆตัวอย่างหรือว่าประเด็นจากที่เรามีการพูดคุยกันนะคะก็นวัตกรรมนี่ก้าวไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่
คือแบบไปได้แบบไกลเหมือนกันค่ะแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกด้วยสามารถนำมาใช้ร่วมกับนวัตกรรมอื่นๆได้อีกด้วยใช่ไหมคะทุกๆอย่าง
แนวโน้มในอนาคตก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ตอนนี้มันเป็นยุคที่เป็น digital tech solution
ค่ะ
หลายๆอย่างมันก็จะถูกรวมมาด้วยกันแล้วก็โอกาสในการประยุกต์ใช้ในมุมอื่นๆมันก็เยอะมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
ค่ะ